ไม่ใช่ ดูคุยไว้นะพี่อ้อย
ไม่เอาแล้ว
พี่อ้อยดูคุยไว้
เดี๋ยวไอ้กินคนเดียว
เนี่ยแต่ก่อนเป็นแบบเนี้ย เออ แล้วนี่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย
เฮ้ยกินบ้างไม่กินบ้าง
ถ้าแบบได้จังหวะเวลานี้แอปเปิลเนี่ยได้จังหวะไปสลายได้ก็ไปทำไป
ใช่ไหมมันบางมดใช่ไหม
รีบไปทำไป
ไม่ใช่โชกุนใช่ไหม
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะ ไม่ไม่ใช่อะไรกลายเป็นนี่ก่อน
พิษณุโลกมันก็เลยเปลี่ยนชื่อ
อะไรว่าไปไปสุกก่อน
ก็เหมือนไอ้นั่นแหละก่อน
เฮ้ย อันนี้ให้ใส่กระดูกไก่
อ้าวโหยโยนลงขยะไปเดี๋ยวนี้
พา
อะไรอะ
ถามอนิตหนึ่งอนิตพาไป
แค่ปลอมอ่ะ เออใช่
ไอ้
ไหนน็อตน็อตทำไมมันไม่ใช่ยี่ห้อนี่ครับไหนน็อต
เป็นไรอะ
อ้อย
กระดูกใส่นี่นะ
อ้อย วันนี้เขาก็ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะเขาก็ไม่ต้องกิน
อะไรผมขอถ่ายนะ ขอถ่าย
ไม้เนี่ยบางทีดอกสว่านไม่มีเหลือแล้ว บางทีไอ้ตัวมอเตอร์แทงแล้ว
ต้องใช้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วมัน
เทียบถึงว่า
ทำแข็งแรง
อะไรน็อกมันวะ
ปู
มีดเล็กมีดใหญ่ไข
แล้วพอเข้าไปไอ้เห็ดเห็ดอะไรนะ เห็ดไม่ใช่เห็ดหอมอ่ะเห็ดหอมขายกันเยอะมากเลย
กลมมากไหม
กลมเลย
มันแบบกลมเลยอ่ะ
เขาไปเข้าลงทุนภาพเคี้ยว
มันมานี่กลมเลยอ่ะ
ไม่ได้อยู่ไม่ได้ไปถึงไปกินอาหารเขาบอกว่าหมดแล้ว
แต่นี่ว่าผอมลงนะ
เอ้ยมองอะไรอยู่
สวัสดีค่ะพี่อ้อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมารอบสองแล้ว
บอกแล้วว่าเดี๋ยว
อะไรป้าเก๋ป้าเก๋อยู่ไหนว่ามีแต่พี่ตุ้ย
ระวังปิว
แค่เรียกแค่เรียกเหรอ
จิโก้อ่ะแต่งตัวจิโก้
เนี่ยใครบอกผอมมาคนผอม
แหมช่างกล้อง
ถ่ายแล้วยังไง ถ่ายทำไมเนี่ย
ก็รู้ก็นี่ไงก็เขากล่าวว่าเขาเขาเมื่อก่อนนี้บอกว่าตามปั๊มตามอะไรเนี่ยห้ามขายใช่ไหมบอกกูไม่ได้ซื้อที่ปั๊มซื้อมาจากบ้าน ไม่เป็นไรแต่อย่าเปิดนะถ้าเปิดโดนเลย
ไอ้ผู้จัดการ
ใช่แล้วบึกดูแล
มันตัวแค่นี้ได้ไงวะ ตัวแค่นี้ได้ยังไงเนี่ย
โอ้โห
หรือมันแค่ภาคอย่าง
นี่นี่พิตตี้เขากินกันอย่างนี้เหรอ
ไม่พิตตี้ปีนึงเขากินหนเดียว
ชอบจะอย่างเงี้ย
เลิกละวงการ
ไม่เต้ถ้าถ่ายไม่รอจะถ่ายด้วย
มือใครต้องลืมมาแล้วไก่ทอด
นี่ฮะ
ตัวโค้ค่ะตัวโค้
นี่คือการโฆษณาชั่วคราว สไปซ์ทำให้ทุกคนบวมได้ขนาดนี้
สอนป้าไทยมั่งเร็ว ป้าไทย
อะไรกันนักกันหนาว่าถ่ายซ้ายถ่ายขวา
ถกก็นั่ง โอ้โหอยากทำดีท็อกซ์ไหม
อยากที่จะ
โหมาบังหน้าหมดเลย
เฮ้ยใครเป็นหายไปแล้ว
หาหมอ
หาหมอเป็นมียา
ใหญ่ขนาดไหน
ตาค่ะลืมหรือยังอ่ะพี่นัท ตากำลังง่วงเลยนะ
เฮ้ยไม่ทรมานแล้ว มันกินด้วย
เฮ้ย เมื่อกี้นี่ก็เข้าไปถ่ายอยู่ห้อง
นะแจมโรยให้ปุกกี้เลย
แจมเร็วเปิดให้ปุกกี้หน่อย
เปิดอะไรจ๊ะ มามา
แจมเอาของแจมค่ะถือว่าอะไรอ่ะ
พี่ย้อยหันมาหน่อยพี่ย้อย
ไปอะหยอย
นี่ ระวังมันไปเอาลิ้นพัดนะ หน้าเธอใส่บิกินี่
ถอดเลยก็ได้
หวานหวานดีไม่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 เผ็ด
ปันทำพิธีส่งมอบทำพิธีส่งมอบ
วัดก่อน กินมันอาทิตย์นึงแล้วก็วัด
ถ้าจะถ่ายฟิล์มหมดเลยไหม
ไม่จะเป็นไม่ได้ที่
ถ้าพี่ไม่เจอ
ตายแล้ว เขาบอกเขากินหลังเขาก็จะตายแล้ว
กินยาเนี่ยเหรอ กินยาเนี่ยเหรอ
หมอห้ามกิน
อันนี้ยัง
เฮ้ยมาซิวอ่านแล้วอ่ะ
ได้อัดแล้ว
ตอนนี้มันอัดอยู่พี่ซิล
อ่ะเลย
ตอนนี้มันอัดอยู่
ระวัง
ยิ้มหน่อย
กดปิดไปก่อนพี่ซิว
เต้เลยเต้ยิ้มเนี่ย
กินกันเองเนี่ยปีใหม่
ยังไงต่อ
ไอการที่เขาถ่ายตรงนี้ผมอธิบายฟังว่า เขาเขา
วันนี้พอนะนี่ไล่คืนกูนั่งดูทีวีไอ้ตอนนี้เขาไม่ได้ไปไหนเลยคืนมันไม่ได้ดูเขาดาว ทักษิณไปพระรามแปด ไปเวิลด์เทรดไปไหนๆนี่เรากลัว
มาสักไร่เลยไหม
สองไร่ดิสองไร่ก็เป็นหนึ่งงานดิ
สองไร่ทำฟาร์มก็ไม่ใช่เขาก็พูดกันเยอะเราก็ฟังเรายังไม่
ทำไมจะไม่ชัด ลองวันนี้ถ่ายวิดีโอจะชัดไหม
ถ้าแสงแสงมันได้นะภาพเลยนะมันจะมันจะคมมากเลย
แค่วันนั้นสวยสุดแล้วครับ นอกนั้นไม่มีแล้ว
พี่เต้ไหมไม่เหมือนตัวเล็กเลย
ไหม
ไม่ได้ยินค่ะ
ไอ้เจ้าไอ้เจ้าเขาบอกวันนั้นน่ะอาแขสุงานวันเด็ก
โอ้ยเดี๋ยว
อ๋อถ่ายพระเอกเหรอ
เห็นไหม
อาฆาตกันถึงไหนไว้เนี่ย
เฮ้ยมันมืด
แทนอยู่ตรงเนี้ย
ป้ากินไก่
ใช่มันมืดจัง
ฮะ พูดกับอะไรอ่ะ เล็บเล็บมาได้ไม่เป็นรอย
ลองซื้อยังเนี่ยผมจะซื้อ
ว่าจะซื้อเนี่ย
แต่ถ้าถ่ายตัวเองก็
เสียยายเสียยาย
ทำไม่เต้นเอามาเอาหลอดเอามาแล้วก็อะไร หลอดเอา
เอาท่ากิน อร่อยอร่อย
เก่งจังเลย
หญิงหน่อยพอมันขึ้นมาเขาก็
ตอนนี้สงสัยงานนี้มีแต่งานคนแก่ไม่ใช่วันวันเด็ก
ที่ประจำก็อาจจะหาจุดด้อย
เขาจะชินกับงานเด็กๆอ่ะเขาชินกับงาน
เดี๋ยวไอ้เต้มันถ่ายของกลาง
ของกลางครับของกลาง ของผู้ใดมาเอาที่สถานีตำรวจนะคะ เอาแล้ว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 
ผมไม่ผิดผม
อย่ายิ้ม